สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ตลาดวัดแขกของเรา
เสียงโชคเสียงดวงสุดท้ายแล้วคนนี้คนรวย
อ่าเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม
นี่นี่ก็นี่ก็เลขอันเด้อเนี่ยเอาวันนี้
กับโกงกับข้าว วันนี้วันดีนะครับ วันนี้ วันนี้วันหวยออก อ่า
รู้แล้วว่ามันหวยออกพรุ่งนี้ไปรับเงินสนามบินน้ำ
อ่าเอาใครซื้อลอตเตอรี่ตะแก่นะครับมีสิทธิ์ถูกครับ
ต่อไป
รางวัลที่หนึ่งยังมาออกมาแล้วครับ ได้เองครับได้เอง
ครับรวยคือสองล้านเด้อ
เชิญแล้วครับสามแปดสามแปด ซื้อเอา
รับรับมีรับรับแต่รับไม่จ่ายนะ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ใครจะแทงใครจะแทงเสนอมาเลย
เอา เออเอาวันนี้
รับแต่ไม่จ่าย สองใบ
วันนี้วัน
ร้อยแปดสิบครับ
โชควันโชคครับ วันโชค
แพง
อ่า วันนี้วันรวย เชิญครับ เชิญครับนี่เออ
เออเลขน้ำหนึ่งรับแทงไม่รับจ่าย
ที่ตลาดวัดแขกยังมีรางวัลที่หนึ่งอยู่เยอะนะเออจับให้ดี นะครับนะครับ ตลาดวัดแขกของเราอีกแล้วครับ อ่า
ครับสวัสดีด้วยครับครับบาทเลยครับ
ผลไม้
กินไปไหน
เริ่มครับดอกไม้เหมือนเดิมกับคงกับข้าว
สนิทเลยแหละ หาสามตัวหายาก
เช่นหมูปิ้งก็เดิม
แค่แปด สองตัวก็รวยได้
ด้านสมุนไพรอีกแล้วครับด้านสมุนไพรนี่ของตาเถียน
ไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกเพราะว่าเรากำหนดไม่ได้เราสั่งไม่ได้
มีย่านางมี กระชายครับกระชาย ตอนนี้กระชายครับมาแรงมาก อาจจะหมดแล้วจ้าจะหมดแล้วจ้า อ่า อ่าวันนี้วันรวยอ้าวคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ อ่าก็เจอกันใหม่จ้าคลิปหน้าจ้าสวัสดีครับขอให้รวยๆกันทุกคน